อันนี้เป็นการ Auto Execute นะครับผมเป็นการ auto run ของสคริปต์ขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องใส่สคริปต์นั่นเองนะครับผมเป็นการ auto อย่างเช่นฟาร์มไก่ตันหรืออะไรก็ตามนะครับผมจะได้ไม่ต้องอามาใส่สคริปต์เองนะครับผม เดี๋ยวจะเข้าให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ตัวรันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับผมผมก็ไม่ได้กดอะไรเลยนะ ปล่อยให้สคริปต์มันรันเองนะครับผมเป็นการ auto run เนาะเห็นไหมครับผมไม่ได้กดอะไรเลยนะ สคริปต์ก็ขึ้นมาเองนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะออกเข้าใหม่นะครับผมเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว่ามันรันสคริปต์ขึ้นมายังไงนะครับ ถ้าใครอยากให้สอนก็คอมเมนต์ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปหน้านะครับผมว่าทำยังไงเนาะ ผมขอสัก ยี่สิบ ไลค์ก็พอครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนว่าการทำอ่า auto run สคริปต์ขึ้นมาของ iOS นี่เป็นยังไงนะครับทำยังไงนะครับผม อ่านี่นะครับ สคริปต์มันก็จะรันขึ้นมาเองนะครับ เป็นการรัน auto นะครับ เผื่อใครที่ฟาร์มไก่ตันหรือรีเซิร์ฟเองนะครับ มันก็จะรันสคริปต์ให้เนาะ ถ้าเกิดสมมุติว่าฟาร์มไก่ตันเนาะ หรือใส่สคริปต์การฟาร์ม map อะไรก็ตามนะครับ ในการรันของสคริปต์ มันก็จะรัน auto ขึ้นมาให้โดยที่ไม่ต้องใส่สคริปต์นะครับผม อ่า ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะมาสอนในคลิปหน้านะครับผม